สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาที่คนไข้มาที่ร้านขายยากันเยอะนิดนึงนะฮะก็คือปัญหาที่ ระคายเคืองเท้านะครับ หลังจากไปลุยน้ำท่วมกันมานะครับ ซึ่งอาการระคายเคืองเท้าเนี่ยมีตั้งแต่น้อยไปยันเยอะเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ยาที่ควรใช้เนี่ย จะเป็นยาอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็วิธีการป้องกันนะครับ การปฏิบัติตัวนะครับ วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับก็สำหรับใครที่ไปลุยน้ำมานะฮะ อันดับแรกเลยก็คือกลับบ้านมาควรจะล้างเท้านะครับเนาะ ล้างเท้าให้สะอาดนะครับ แล้วก็พวกถุงเท้าอะไรพวกนี้ซักให้แห้งนะครับ ส่วนใหญ่คนที่มีอาการมาเนี่ยเขาจะต้องแช่น้ำนานหรือว่าใส่รองเท้าบูททำงานนะครับ ก็คือ รองเท้าเท้านี่คือชื้นอยู่ตลอดเวลานะฮะ ส่วนอาการเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่อาการคันนะครับ แดงแล้วก็เริ่มมี ผิวเนี่ย ลอกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเยอะแล้วนะครับ ยาที่ใช้รักษานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนิดนึงเนาะ ถ้ามีอาการคันหรือการระคายเคืองนะครับ ก็คงเป็นระยะแรกๆนะครับ ที่ ยังไม่เกิดการติดเชื้อนะครับ เริ่มมีคันแสบผิวหนังแดงแล้วก็ลอกนะฮะ อาการพวกนี้ก็จะใช้พวกสเตียรอยด์อ่อนๆทานะครับเนาะก็จะเป็นพวก ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวยาที่เป็นตัวยา TA นะไตแอมซิโนโลนนะ เดี๋ยวผมให้ดูชื่อนิดนึง เนี่ยตัวยานี้นะครับ ก็ใช้ตัวยาเนี้ยนะครับ ทาไปบริเวณที่ มีอาการคันนะครับ หรือว่าเป็นสเตียรอยด์ พวก อย่างอื่นนะครับ อันนี้ ก็เป็นสเตียรอยด์อ่อนๆเหมือนกันนะครับ ทาบริเวณที่เป็นผื่นแดงหรือคันนะครับ ก็เป็นระยะแรกนะ ต่อมานะครับ ถ้ามีหนองนะครับ เริ่มมีแผลเป็นหนองแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเริ่มติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ ก็ใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับ พวกวิทฟิลนะครับ หรือพวกเบตาดีนพวกนี้นะครับ พวกโพวิโดนไอโอดีนเนี่ย นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ หลังจากทำความสะอาดผิวหนังนะครับ เช็ดให้แห้งเนาะทำความสะอาดผิวหนังด้วยพวก ล้างเท้าด้วยสบู่อะไรเงี้ยนะครับ ล้างน้ำเปล่าออกเช็ดให้แห้งแล้วก็ทายาพวกนี้ได้เลยนะครับ พวกเบตาดีนพวกนี้ก็ใช้ได้นะฮะ ส่วนระยะต่อมานะครับ ก็คือถ้าเป็นระยะที่ว่าติดเชื้อราแล้วเนาะอาการก็คือจะที่ผิวหนังนะครับ ที่เท้าเนี่ยก็จะเริ่มมีพวกมีขุยขาวๆนะครับ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับ ถ้านานเกิน 2 สัปดาห์เนี่ยนะครับก็น่าจะใช่ละนะครับการรักษาเนี่ยก็คือเราจะใช้พวกยาฆ่าเชื้อรานะครับซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้ออีกประเภทหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกโคไตมาโซนครีมนะครับก็ได้จะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่จะเลือกกันนะฮะหรือที่จะหาได้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นโคไตมาโซนครีม คนละยี่ห้อเฉยๆนะ แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นพวกตัวยาที่ผสมนะครับโคไตมาโซนครีมด้วยก็คือฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็สเตียรอยด์อ่อนๆก็คือแก้คันด้วยนะครับเนาะ ก็จะเป็นระยะ ที่ว่าเป็นเยอะแล้วนะครับคือติดเชื้อรานะครับนะฮะ ทีนี้การป้องกันนะครับก็แน่นอน พยายาม วิธีปฏิบัติตัวเนี่ยต้องใส่พวก ถุงเท้าต้องซักสะอาดต้องแห้งนะครับเนาะ ทำความสะอาดแผลให้ดีนะครับพวกข้าวของเครื่องใช้ก็ควรจะแยกนะครับไม่ควรจะใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลความสะอาดของเท้าให้ดีนะครับหลังจากลุยน้ำท่วมมาครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ